ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีในการจัดสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ายุคกลางและยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมยังนำเสนอจุดจ่ายตังค์ของหลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอจุดจ่ายตังค์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปั๊มเครื่องอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปี 14 นะครับ ครับสำหรับพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับพระอาจารย์ทิมเจ้าวาดวัดช้างให้นะครับ ผู้สานตำนานปลุกเสกหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับพ่อท่านนองวัดทรายขาวก็เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์นะครับ ที่ปลุกเสกหลวงปู่ทวดปี 2497 นะครับ เมื่อพระอาจารย์ทิมครับมรณภาพเมื่อปี 12 นะครับ พ่อทนองวัดทรายขาวนะครับ ก็เป็นผู้ ปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นต่อๆมานะครับ โดยการปลุกเสกให้กับทั้งวัดของวัดช้างให้และของวัดทรายขาวโดยตรงนะครับ และวัดอื่นๆนะครับ สำหรับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกที่ออกจากวัด ทรายขาวโดยตรงนะครับ มี2แบบนะครับ คือแบบด้วยกดมือโบราณ และแบบกดด้วยปั๊มเครื่องนะครับ สำหรับกดด้วยปั๊มเครื่องวันนี้นะครับ ผมเอานำเสนอให้พระให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน3องค์นะครับ ท่านจะได้รู้ว่าจุดจ่ายตังค์ของรุ่นนี้ดูยังไงนะครับ สำหรับสำคัญนะครับ ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปั๊มเครื่องนะครับ ครับ ต้องดูที่เนื้อว่านนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ ครับไม่หยาบแข็งกระด้างนะครับ ครับคมชัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูพิมพ์ครับ พิมพ์ของหลวงปู่ทวดปั๊มเครื่องอาจารย์นองนะครับ บัวคว่ำบัวหงายจะชัดเจนนะครับ รุ่นนี้กดด้วยปั๊มด้วยเครื่องนะครับ ครับใต้ฐานนะครับ ทุกองค์นะครับของปี 14 นะครับ จะฝังด้วยตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับ ครับซึ่งตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับ เป็นวัตถุมงคลประจำตัวของพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ ท่านสร้างเป็นปลอกลูกปืนนะครับ และก็นำมาทำเป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับ บรรจุอยู่ใต้ฐานหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นแรกนะครับ และรุ่นอีกต่อมาหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สร้างหอระฆังรุ่นเสาห้าและรุ่นสร้างมณฑปนะครับ ครับจุดสำคัญนะครับ ทุกองค์จะมีตะกรุดนะครับ แต่ถ้าบางองค์นะครับ ครับตะกรุดจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ ตะกรุดจะเป็นในลักษณะ เป็นแท่งเล็กๆนะครับโผล่ยัดเข้าไปใต้ฐานองค์พระนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ จะมองเห็นเป็นกลมนะครับ คล้ายๆกับก้านไม้ขีดนะครับ ครับบางองค์จะบี้แบนนะครับครับ นี่ครับเอกลักษณ์นะครับของตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ครับ สำหรับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีไม่เป็นที่สำคัญนะครับ ครับสำคัญต้องดูที่เนื้อพระนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ จะเห็นตะกรุดเป็นกลมๆเลยนะครับนี่ครับ นะครับ การวางตะกรุดบางองค์จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ตะกรุดบางองค์จะเป็นหลอดกลมๆเล็ก ๆนะครับ บางองค์จะบี้แบนนะครับครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ให้จับจดจำลักษณะเนื้อพระของเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านจะดูแลดูหนึกนุ่มนะครับ ครับสบายตาดีนะครับ ถ้าของเก๊นะครับ เนื้อจะหยาบกระด้าง แลดูมันๆนะครับ ครับจับเวลาเราจับต้องหรือส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับ จะมองเห็นเป็นคล้ายๆ กับเนื้อหยาบกระด้างนะครับ ไม่เป็นเนื้อว่านนะครับ สำหรับอาจารย์นองวัดทรายขาวรุ่นปี 14ด้วยครับ รุ่นแรกนี้ครับที่ปั๊มด้วยเครื่องนะครับ เป็นพระที่น่าใช้น่าบูชานะครับ และราคาก็จับต้องได้นะครับ คือหลักพันต้นๆนะครับ ถึง 4-5,000 บาทนะครับ แล้วแต่เป็นบางองค์นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูจดจำดูลักษณะของเนื้อพระนะครับ บัวคว่ำบัวหงายชัดเจนนะครับ ครับบางองค์มีขุยว่านนะครับ ขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตามซอกขององค์พระนะครับ ครับสำหรับองค์นี้ตะกรุดจะบี้แบนนะครับ ตะกรุดนะครับนี่ครับ ครับเห็นใช่ได้ชัดนะครับ จะมีทั้งตะกรุดทองแดงและตะกรุดเงินนะครับ ครับ บางองค์ที่มองไม่เห็นตะกรุดนะครับ ครับ ทางชมรมพระเครื่องหรือศูนย์พระเครื่องเวลาเขาจะขายพระนะครับ เขาต้องนำพระองค์นั้นไปเอ็กซเรย์นะเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ให้คนซื้อได้เห็นว่ามีตะกรุดนะครับ เพราะว่าถ้ามองดูด้วยตาเปล่าครับ ถ้าไม่เห็นตะกรุดนะครับ ราคาเช่าหาจะลดลงครึ่งต่อครึ่งนะครับสำคัญที่สุดครับอาจารย์นองวัดไส้ขาวมีตะกรุดทุกรุ่นนะครับ ถ้าเขาอยากขายง่ายครับ เขาต้องไปถ่ายฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้คนซื้อได้ดูนะครับนี่ครับ บัวคว่ำบัวหงายจะชัดเจนนะครับครับ ครับ องค์นี้ครับ อาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของพ่อท่านนองวัดไซขาวนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มีไว้ในครอบครองนะครับ หาไว้มาไว้ครอบครองนะครับ มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับสำหรับที่นำมาให้ชมวันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ กดด้วยเครื่องนะครับ ปี 2514 นะครับ ถือว่าเป็นพระหลักของอาจารย์นองนะครับ รุ่นแรกนะครับครับ และด้วยพุทธคุณของตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ คือแปลงเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีนะครับครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ต่างมีไว้ในครอบครองนะครับนำมาห้อยติดตัวตลอดทุกคนนะครับครับ ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับ เราพอหาได้อยู่นะครับ ตามศูนย์พระเครื่องหรือในเว็บไซต์นะครับครับนะครับบัวคว่ำบัวหงายจะชัดเจนนะครับ เนื้อว่านส่องดูด้วยกล้องจะเห็นหนึกนุ่มนะครับ ถ้าเนื้อหยาบแข็งกระด้างนะครับ มันๆนะครับ ถือว่าเป็นพระเกนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ จุดจ่ายตังหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดไซขาวปั๊มเครื่องรุ่นแรกนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ